บริษัท CTV จันทบุรีจำกัดนะคะและบริษัท นิวเคเบิลทีวี เน็ตเวิร์ก จัดกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ประจำปี 2558 ให้กับพนักงาน กิจกรรมความสนุกสนานจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
กิจกรรมความมันและความสนุกสนานของการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ปี 2558 ของบริษัท CTV จันทบุรีจำกัด และบริษัท นิวเคเบิลทีวีเน็ตเวิร์กในปีนี้ ได้เดินทางท่องเที่ยวอยู่ยังจังหวัดจันทบุรีเช่นเคย โดยได้เดินทางไปยังที่บ้านอิ่มสุขรีสอร์ท ณ หาดเจ้าหลาว เมื่อเดินทางไปถึง พนักงานทุกคนต่างช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ แต่ก่อนที่กิจกรรมภาคค่ำจะเริ่มต้นขึ้น ขอเริ่มต้นด้วยการอุ่นเครื่อง ด้วยการวอร์มแรงกับกิจกรรมเบาๆ ด้วยการดวลแข่งของการเตะฟุตบอล ที่พนักงานทุกคนพร้อมใจกันอุ่นเครื่อง แบ่งเป็น2ฝ่าย เอาล่ะเมื่อทุกคนพร้อมก็ลงสนาม ในรอบแรกเริ่มต้นด้วยกติกาที่ว่าฝ่ายไหนแพ้ต้องถอดเสื้อโชว์กล้ามเนื้อ โชว์หน้ามัดหน้าใจให้สาวๆได้เห็นกันล่ะค่ะว่า ใครที่มีกล้ามเนื้อหรือใครกันที่มีหน้าท้อง เมื่อกติกาเป็นเช่นนี้ ทุกคนเลยต้องเต็มที่ ต่างฝ่ายต่างรุก ต่างฝ่ายต่างรับ แต่แล้วลูกฟุตบอลลูกที่1ก็เข้าโกไป เอาล่ะสาวๆเตรียมกรี๊ดเพราะหนุ่มๆฝ่ายนี้พร้อมใจกันถอดเสื้อแล้วค่ะ มาดูกันต่อในช่วงที่2 รอบนี้ว่าด้วยกติกาที่ว่าฝ่ายไหนแพ้วิดพื้น10ที เอาล่ะค่ะ มาดูกันว่าฝ่ายไหนที่จะแพ้ เห็นสนามเล็กๆแบบนี้ทำเอานักกีฬาของเราหอบกันได้เหมือนกัน วิ่งค่ะวิ่ง ต่างฝ่ายต่างรับ ต่างฝ่ายต่างลุก มาดวลกันลูกสุดท้าย และแล้วฝ่ายถอดเสื้อก็เป็นฝ่ายแพ้เช่นเดิม แต่ทุกคนก็รักษากติกา ต่างตั้งใจกันวิดพื้นกันทุกคน เริ่มต้นกันแบบเบาๆไปแล้ว รอบนี้มาแบ่งสีแข่งขันกีฬากันแบบจริงจัง โดยมีสีส้มเป็นการนำของนางวัลลาสืบซ้อน ผู้อำนวยการบริหาร ส่วนสีเขียวเป็นการนำของนายดิเรกสุภาวิวัฒน์กรรมการผู้จัดการ ซึ่งการแข่งขันกีฬาสีกระชับมิตรในปีนี้ ได้คัดตัวนักกีฬาที่จะลงแข่งขันไว้อย่างเหมาะสม พนักงานแต่ละฝ่ายได้มีส่วนร่วมแบบจัดเต็มทุกคน มาเริ่มต้นด้วยกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีด้วยกิจกรรมแรก คือกันเชียงบก การแข่งขันที่ต้องเคลื่อนไหวทุกส่วนของร่างกาย กรรมการชี้แจงกติกาก่อนการเริ่มแข่งขัน เมื่อนักกีฬาพร้อม กองเชียร์ก็พร้อม ก็เริ่มแข่งขันกันเลยค่ะ ดูได้เลยค่ะว่าใครเป็นใคร บอกเลยแค่ดูการซ้อมก็พอที่จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ เพราะเกมนี้ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ที่เหนื่อยคือกองเชียร์ทั้งลุ้นทั้งเหนื่อยนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว เอาละค่ะ ขอบอกว่ากิจกรรมความสนุกในภาคกลางวันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เอาน้ำจิ้มไปเรียกน้ำย่อยกันก่อน แล้วกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้ ต้องบอกเลยว่าปีนี้ CTV และ NTV ในกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์มีความสนุกต่างๆอีกมากมาย ทั้งลีลาการกระแทกบั้นท้าย ลีลาการจับลูกบอล จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากตอนต่อไปนะคะ